ขบวนรถด้วยค่ะอีกสักครู่จะมีขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่262รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหัวหินปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงจอดเทียบในชานชาลาที่1ค่ะ
ผู้โดยสารนะครับรอขบวนที่262เข้ากรุงเทพกันนะครับ มาเที่ยวงาน นมัสการพระปฐมเจดีย์ที่นครปฐมกันนะครับ ที่สถานีนครปฐมนะครับตอนนี้โอ้โห ต้องบอกว่า สุดๆกันเลยทีเดียว คงได้ยืนถึงกรุงเทพแน่นอนวันนี้ครับ สองฝั่งเลยนะครับ ล้นชานชาลาเลย รถไฟกำลังเข้ามาแล้วครับ ขบวนที่262นะครับ หัวหินกรุงเทพ กำลังเข้าสู่นครปฐมชานชาลาที่1นะครับ วันนี้นี่อัดแน่นเป็นปลากระป๋องแน่ครับ หัวรถจักรเจ้าเก่านะครับ GA 4556นะครับทำขบวน เดี๋ยวผมจะกลับกรุงเทพขบวนนี้นะครับ
เรียนผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีนครปฐม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่262รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหัวหินปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพง